เค อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวที่2นี้นะคะ ข้อ2 6x กำลัง2บวก 7x บวก2อาจารย์ก็แยกตัวประกอบมาแบบนี้ 6x กำลัง2เกิดจาก 6x คูณ x หรือ 6x กำลัง2เกิดจาก 3x คูณ 2x ดังนั้นอาจารย์ลองสุ่มเอา 3x กับ 2x มา แล้วทีนี้2เกิดจาก1คูณ2อาจารย์วาง1ตรงนี้วาง2ตรงนี้พอวาง1ตรงนี้วาง2ตรงนี้อาจารย์เอามาคูณอันนี้คือวิธีการลองผิดลองถูกนะคะถ้าไม่อยากใช้สูตรนะ 6x บวก 2x เป็น อาจารย์ก็เอามาคูณกัน 6x บวก 2x เป็น 8x อ่ะไม่ถูกละทีนี้อาจารย์ก็จะแก้สลับตำแหน่ง1และ2นะอาจารย์สลับตำแหน่ง1และ2ตรงนี้ อาจารย์เอา2ไว้ตรงนี้ ไว้ อาจารย์เอา2ไว้ตรงนี้เอา1ไว้ตรงนี้อ่ะลองดู ตัวนี้เป็น 6x กำลัง2ตรงนี้เป็น 3x ตรงนี้เป็น 4x ใช่ไหมคะอ่ะ ตรงเขาละ ใช่ละแล้วก็2คูณ1เป็น2อ่ะใช่เลยเพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นตัวนี้ หรือจะใช้สูตรก็ได้นะคะ อ่ะลองทำดูนะลองทำดู อาจารย์ทำใช้สูตรให้ดูสักประมาณ2ข้อละ อ่ะเราก็จะไปเรื่อยๆในกรณีทั่วไปก่อนนะ อ่ะข้อ3ต่อไป อ่ะข้อ3ลองแยกตัวนี้ 4x กำลัง2บวก 18x บวก8 4x กำลัง2บวก 18x บวก8อ่ะลองดูซิ 4x กำลัง2เกิดจากอะไรบ้างอาจารย์เขียนเป็นตัวสีเขียวเกิดจาก 2x คูณ 2x ใช่ไหมคะหรือจะเป็น 4x คูณกันกับ x ก็ได้ อ่ะสมมติอาจารย์ก็จะมาเขียนตัวนี้เขียนตัวนี้ ถ้าตรงไหนมีเครื่องหมายลบก็ทำคล้ายๆกันไอเดียเหมือนกันเลยนะคะ นะ แล้ว8ล่ะ8เกิดจาก1คูณ8การใส่วงเล็บนี้คือการคูณ หรือ2คูณ4นะเท่านี้เอง ทีนี้อาจารย์จะเอา ตัวนี้หรือตัวนี้มาวางก่อน สมมติอาจารย์เอา 4x อาจารย์มองเห็นแล้วแหละว่าตัวเลข18มันค่อนข้างเยอะอาจารย์ลองเอา 4x กับ x ดู8ตัวนี้ อาจารย์เอา4ไว้ตัวนี้เอา2ไว้ตัวนี้ ลองดู คือบางทีเราต้อง แอบเหลือบไปมองว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นตัวไหนได้มากที่สุดนะคะตัวนี้เป็น 4x กำลัง2บวก 16x ทำไมอาจารย์เลือก4ไว้ตรงนี้เพราะว่าอาจารย์รู้ว่า4คูณ4เป็น16ซึ่งตรงนี้เป็น18นะ บวก 2x เข้าข่าย ตัวสุดท้ายก็เป็นบวก8เรียบร้อยนะคะ ลองไปใช้สูตรลองดูด้วยนะคะใช้สูตร ลองดู ข้อ4ข้อ4 x กำลัง2ลบ 6x ลบ16คือถ้าตัวข้างหน้าเป็น1ก็ไม่ยาก มองไม่ค่อยยากนะคะ จำนวน2จำนวน2ตัวบวกกันได้ เขียนให้คล่องเลยนะคะบวกกันได้ลบ6คูณกันได้ ลบ16เขียนให้คล่องเลยไม่ต้องขี้เกียจเขียนเลยนะ อาจารย์เล็งแล้วแหละ8กับ2เลขลบควรจะอยู่ตรงไหน เลขลบควรจะอยู่กับ8เพราะฉะนั้นกันก็ได้เป็นลบ8กับ2 x ลบ8 x บวก2ใช่ไหมเช็คคำตอบดูก็ได้ ลบ8กับ2บวกกันได้ลบ6คูณกันได้ลบ16ก็ นะ ข้อ5อาจจะเอากรณีทั่วไปเยอะหน่อยเพราะว่ากรณีทั่วไปเนี่ย บางทีจะมองยากกว่ากำลังสองสมบูรณ์หรือ ผลต่างกำลังสอง ข้อ5 6เป็น x กำลังสองบวก x ลบ30เท่ากับข้อ6 x กำลังสองบวก 9x บวก20ตัวนี้9นะคะ9ลองทำสองข้อนี้ ทำไมชอบเขียนขึ้นไป 9x ข้อ5 2จำนวนบวกกันได้2จำนวน บวกกันได้1คูณกันได้ลบ30ก็เป็น5กับ6 5 6 30 6เลขลบควรจะอยู่กับ6นะคะเพราะว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นบวก x บวก6 x ลบ5นะ ข้อ6ข้อ6นี้มีแต่เครื่องหมายบวกสบายเลย2ตัว2จำนวน สังเกตว่าอาจารย์จะเขียน อาจารย์ไม่ขี้เกียจเขียนนะเขียนให้มันชินเลย2จำนวนบวกกันได้9คูณกันได้20เราก็มาดูตัวประกอบของ20 20ก็เป็น4คูณ5หรือ10คูณ2หรือ1คูณ20 4คูณ5นี่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น x บวก4 x บวก5หรือจะเอา x บวก5ขึ้นก่อนก็ได้ ข้อ7เอาสัก10ข้อนะคะ ข้อ7 ข้อ7 x กำลังสอง บวก 7x บวก11ข้อนี้มาอย่างไงเป็นเลขคี่หมดเลย อันนี้ดูแล้ว11เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีแต่ตัวมันเองกับ1คูณกัน ดังนั้น ถ้าเรามองเนี่ยเราก็จะหาตัวประกอบไม่ได้ล่ะมันจะต้องเป็นจำนวนอัตรกยะร่วมด้วยแล้วต้องมี square root อะไรสักอย่างใช่ไหมทีนี้อาจารย์ก็จะใช้สูตร ใช้สูตรนะ a เป็นอะไร ลองดูก่อน a เท่ากับ1 b เท่ากับ7 c เท่ากับ11ใช้สูตรดู อาจารย์แยกตัวประกอบออกมาเลย x กำลังสอง บวก 7x บวก11เนี่ยจะเท่ากับ x ลบ x 1 x ลบ x 2อาจารย์จะเอาบรรทัดนี้ไว้เขียนคำตอบละกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาเติมทีหลังตอนหาเสร็จ เราก็จะมาหา x 1 x 2ตัวนี้เท่ากับลบ b ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ใช่ไหมคะหารด้วย 2a เท่ากับลบ b คือลบ7บวกลบ square root b กำลังสองเป็น49อาจารย์ใส่ไปเลย49ลบ4 a 1แล้วก็ c ก็คือ11มีแต่ก้มหน้านะคะ หารด้วย 2a หารด้วย2ลองหาตัวนี้เป็นการบวกลบจำนวนจริงไปด้วย 49ลบ44ก็เป็น square root 5ใช่ไหมอาจารย์ก็จะเขียนเป็นลบ7บวกลบ square root 5หารด้วย2ลบ7ออกมาช้าออกมาช้า เพราะฉะนั้นเนื่องจากลบ7บวกลบ square root 5เราก็ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้ละ x 1ก็เป็นลบ7บวก square root 5ส่วน2 x 2ก็เป็นลบ7ลบ square root 5ส่วน2ก็เอามาใส่ในนี้นะเวลาเราตอบนะคะเวลาเราตอบก็จะเป็น x ลบ เวลาใส่คำตอบนะลบ7บวก square root 5ส่วน2ใส่วงเล็บไว้เสมอนะ ตัวนี้ก็เป็น x บวกลบ7บวก square root 5ส่วน2ก็ตอบตรงนี้ นะจะมีจำนวนอัตรกยะมาด้วยซึ่งก็ ให้ ดู มีความจำเป็นจะต้องใช้สูตรนะคะ เอากรณีทั่วไป อีก3ข้อนะคะกรณีทั่วไปเดี๋ยวเราก็ จะมา mix กัน8ข้อ8จะดูก่อนว่า ลบ x กำลังสองข้อ8นี่มาแปลกลบ x กำลังสอง บวก 4x ลบ x กำลังสองบวก 4x บวก8คราวนี้มีลบด้วย มีลบก็ไม่เป็นไรนะคะแค่มีเครื่องหมายเข้ามาเกี่ยวเฉยๆ ตัวนี้อาจารย์เขียนอีก ในรูปหนึ่งอาจารย์ดึงลบออกมานะ ลบออกมา ในวงเล็บจะเหลืออะไรเอ่ย x กำลังสอง ลบ 4x บวก8ใช่ไหมคะ x กำลังสองลบ 4x บวก8เราก็แยกตัวประกอบตัวนี้ เอาวิธีที่แบบไม่ต้องเอาตรงๆเลยนะคะแยกประกอบแยกตัวประกอบตัวนี้ แล้วตอนตอบเราก็ใส่เลขลบข้างหน้า แล้วตอนตอบ ค่อยนำ เครื่องหมายลบข้างหน้า ไปตอบนะคะ ค่อยนำเครื่องหมายลบข้างหน้าไปตอบอ๋อเดี๋ยวคราวหน้าจะเขียนให้ตั้งกว่านี้ อ่ะมาดู x กำลังสองลบ 4x บวก8นี่นะเป็นการ ฝึกคำนวณจำนวนจริงด้วย ตัวนี้เห็นชัดไหมเอ่ยว่าแยกเป็นอะไร อ่ะถ้าไม่เห็นชัดตัวนี้เห็นชัดไหมคะตอบอาจารย์หน่อยดูซิว่าแต่ละคน เป็นอย่างไรบ้าง เปิดกล้องด้วยนะคะอาจารย์กำลังดู ว่าทุกคนเข้าเรียนไหม คราวนี้มี37อ่ะโอเคอ่ะตัวนี้ลองแยกตัวประกอบให้ดูหน่อย อาจจะมีถามบ้างละ เดี๋ยวอาจารย์จะนัดเจอที่คลาสนะคะอาจจะเป็น เดี๋ยวจบเรื่องอสมการเนี่ยอาจารย์จะนัดเจอที่คลาสลองดูว่าเราเข้าใจกันไหม นะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าละกันนะคะอาทิตย์วันพุธหน้า เจอกันที่คลาสนะคะอาจารย์จะได้เห็น เอ๊ะหรือว่าใครอยู่บ้านไหมมีใครอยู่บ้านไหมคะ มีใครอยู่บ้านต่างจังหวัดไกลไหมโพสต์บอกอาจารย์ด้วย อ่ะ ข้อนี้เราแยกตัวประกอบได้เลย x กำลังสองลบ 4x บวก8มีใครทำบ้างกฤษดาปิดกล้องนะคะ สุนทรานี่เป็นรูปนิ่งนะคะเป็นรูปนิ่งไปแล้ว อ่ะตัวนี้ถ้าสมมติอาจารย์ คือที่อาจารย์ถามเนี่ยเป็นประโยชน์กับเราเองนะคะเพราะว่าอาจารย์จะได้รู้ว่าเรา get into หรือว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหน8 2ตัวคูณกันได้8สมมุติอาจารย์มาดูนะ ตัวนี้ a เป็น1 b เท่ากับลบ4ใช่ไหมคะแล้วก็ c เท่ากับ8 x เท่ากับลบ b อาจารย์ใส่ไปเลย c บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ 4ac B กำลังสองลบ4 32ลบ 4x บวก8 A C ข้อนี้จะออกมาเป็นจำนวนเชิงซ้อน เดี๋ยวอาจารย์ข้อนี้ไม่ได้ 2a ข้อนี้จะไม่ออกมาเป็นจำนวนจริง ข้อนี้ไม่ออกมาเป็นจำนวนจริงนะคะดังนั้น อาจารย์จะเอาไว้เท่านี้ แต่ไอเดียข้อนี้คืออะไรไอเดียข้อนี้ก็คือถ้ามีลบอยู่ข้างหน้า ถ้ามีลบอยู่ข้างหน้า x กำลังสองนะเราดึงลบออกมาก่อนแล้วก็จะได้วงเล็บนี้เราค่อยแยกตัวประกอบตรงนี้และเวลาตอบเราค่อยไปใส่เครื่องหมายลบข้างหน้า นะคะ อันนึงเพราะว่าในคอร์สนี้เราจะเรียนเฉพาะจำนวนจริงเท่านั้น อีกสองข้ออีกสองข้อ เวลา10 นาทีข้อ9อยู่ในรูปทั่วไปก่อนนะคะ ข้อ9อาจารย์เอาเป็น x กำลังสองบวก 14x บวก13อ่ะทำสักสองข้อ10 2x กำลังสองลบ x ลบ1อ่ะข้อนี้ใช่ไหมคะ สองจำนวนคูณกันได้สองจำนวนบวกกันได้14แล้วก็คูณกันได้13อุ้ย คูณกันได้13เนี่ยเป็นเลขคี่เป็นจำนวนเฉพาะด้วยก็คือ1คูณกับ13อ่ะ แล้วก็2ตัวนี้ก็ บวกกันได้14พอดี นะก็เป็น x บวก13 x ลบ2ข้อ10บ้าง ข้อ10นะคะวิธีมอง 2x กำลังสองเกิดจากอะไรเกิดจาก 2x คูณกับ x แยกตัวประกอบได้ตัวเดียว อาจารย์ก็จะแยกมาเป็น2วงเล็บนะคะ อาจารย์เอา 2x กับ x ล่ะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ สเต็ปต่อไปดูซิว่าลบ1เกิดจาก1คูณลบ1ใช่ไหมคะ อยู่ที่ว่าเราจะวางลบบวกไว้ตรงไหน เราจะวางลบกับบวกไว้ตรงไหน สมมติอาจารย์เอาลบเอาบวกไว้ตรงนี้เราลองมาเช็คดูกัน เช็ค 2x กำลัง2บวก 2x ลบ x ไม่ใช่ละ เพราะว่า 2x ลบ x เป็น x ดังนั้นอาจารย์ ก็จะสลับที่ สมมติอาจารย์เอาบวก1ละกันบวก1ตรงนี้เป็นลบ1จำเป็นแล้วนะ เป็นลบ1ลบ1ตัวแรกเป็น 2x กำลัง2ลบ 2x บวก x เข้าที่เลย ลบ1ก็ได้ตัวนี้ไป นะคะนี่ก็เป็นกำลังสองพหุนามกำลังสอง นะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยพหุนามกำลังสามเลย พหุนามกำลังสามนะคะ พหุนาม พหุนามกำลังสาม เราจะเรียนแค่สองรูปนะคะ เราจะเรียน แค่สองรูป นะคะหน้าจอเปียกเดี๋ยวจะเช็ด เราจะเรียนแค่สองรูปซึ่งก็คือเราจะแยกตัวประกอบแค่สองรูปนั่นเอง รูปที่หนึ่งอันที่หนึ่งก็คือผลบวกกำลังสาม จะอยู่ในรูปอาจารย์เขียนเป็นสีน้ำเงินให้ดูชัดเจน a กำลัง3บวก b กำลัง3จะแยกได้เป็น a บวก b คูณกันกับ a กำลัง2ลบ ab บวก b กำลัง2อันที่2นะคะอันที่2ผลต่างกำลัง3ผลต่างกำลัง3จะออกมาเป็น a กำลัง3ลบ b กำลัง3รูปตัวนี้ก็คือ a กำลัง3ลบ b กำลัง3นะคะ ซึ่งจะแยกได้เป็น a ลบ b กับ a กำลัง2บวก ab บวก b กำลัง2ตัวนี้เราสามารถเช็คคำตอบได้ไหมเอ่ย เราสามารถเช็คคำตอบได้นะคะ สมมุติอาจารย์จะเช็คคำตอบละอาจารย์สีเหลือง ตัวนี้ a กำลัง3 a คูณ a กำลัง2เป็น a กำลัง3ดูเส้นสีนี้นะ ลบ a คูณ ab ก็เป็น a กำลัง 2b ใช่ไหมคะ บวก ab กำลัง2มาดูเส้นสีเขียวบ้าง เส้นสีเขียวบวก ba กำลัง2ลบ ab กำลัง2บวก b กำลัง3ใช่ไหมคะ มีตัวไหนตัดทอนกันได้บ้าง a กำลัง 2b เอาตัวนี้ไง a กำลัง 2b a กำลัง 2b เอาตัวนี้อีก ab กำลัง2 ab กำลัง2ดังนั้นก็เลยเหลือแค่2ตัว นี่นะวิธีเช็ค ก็ตัวที่2ก็เช็คคล้ายกัน เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง จงแยกตัวประกอบ ของห้องนามกำลังสาม อันที่หนึ่ง 27x กำลัง3ลบ1อันที่2 x กำลัง3บวก8 มาดูข้อ2ก่อนละกัน ข้อ2จะอยู่ในรูป a กำลัง3บวก b กำลัง3ใช่ไหมคะ a คืออะไร a ก็คือ x b ล่ะ อะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้8 2ใช่ไหม2คูณ2คูณ2เป็น2ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจากสูตรว่าอะไรเอ่ยจากสูตร a บวก b ใช่ไหมคะ a กำลัง2ลบ ab ใช่ไหมบวก b กำลัง2ก็แทนเข้าไป a บวก b a ก็คือ x b คือ2 a กำลัง2ก็เป็น x กำลัง2 ab ลบ 2x บวก b กำลัง2ก็คือ4เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แยกมาได้ตัวนี้ ลองกลับไปทำข้อ1เดี๋ยว เหลือเวลาอีก1นาทีนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาต่ออีกช่วงหน้ามีช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู 27x กำลัง3ลบ1